โรงเรียนบ้านวังดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลวังดิน อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ปรัชญาโรงเรียน สุโขปัญญาปฏิลาโภ หมายถึงความได้ปัญญาทำให้เกิดสุข สีประจำโรงเรียน สีฟ้า และสีชมพู เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน บริหารงานโดย นางอนุธิดา กันจันยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังดิน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า ท่าน ด้านกายภาพของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังดิน ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ทางด้านห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และบริเวณโดยรอบ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ตรวจสอบความแข็งแรง ปลอดภัยของอาคาร ดูแลความสะอาดโรงอาหาร ห้องน้ำ ให้ถูกสุขลักษณะ จัดเตรียมสื่อ วัสดุอุปกรณ์การเรียน พร้อมในการจัดการเรียนการสอน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังดิน ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา จัดสวัสดิภาพของนักเรียน และจัดสภาพแวดล้อม และอาคารสถานที่ให้ปลอดภัย ดูแลโภชนาการด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต รวมถึงการจัดทำโครงการโรงเรียนปลอดฝุ่น เพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในการป้องกันภัยจากยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และการพนันออนไลน์ในสถานศึกษา จัดทำข้อตกลงและชี้แจงในเรื่องระเบียบวินัยในการประชุมผู้ปกครอง เพื่อป้องกันความรุนแรงและภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสถานศึกษา ด้านโอกาสและความเสมอภาคด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านวังดิน ได้จัดประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วางแผนจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมถึงการคัดกรองส่งเสริมช่วยเหลือนักเรียน และจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมชดเชยให้กับนักเรียน โดยปรึกษาหารือร่วมกันกับผู้ปกครอง ในการดำเนินงานและพัฒนาผู้เรียน